สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะเดินทางย้อนกลับไปสู่ยุคที่กรุงศรีอยุธยา เป็นศูนย์กลางของโลกการค้า และเป็นบ้านของชาติต่างๆ ที่เข้ามามีบทบาทอย่างลึกซึ้งไม่ใช่แค่ในตลาด แต่ในกองทัพและการเมืองของราชสำนักสยามด้วยครับ ในสมัยอยุธยา กองกำลังทหารรับจ้างจากต่างแดนมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความมั่นคง และอำนาจของกษัตริย์สยาม พวกเขาไม่ได้เป็นเพียงทหาร แต่เป็นกำลังหลักที่ช่วยปกป้องราชบัลลังก์สร้างความได้เปรียบทางยุทธวิธี และเป็นเครื่องมือทางการเมืองที่สำคัญในการถ่วงดุลอำนาจระหว่างกลุ่มขุนนางภายใน เราจะมาเจาะลึกบทบาทของกลุ่มทหารรับจ้างหลักๆ ทั้งชาวโปรตุเกส ชาวญี่ปุ่น และชาวเปอร์เซียว่า พวกเขาเข้ามารับใช้สยามได้อย่างไร พวกเขาทำอะไรในการเมือง และชะตากรรมของพวกเขาจบลงอย่างไรในที่สุดครับ โปรตุเกสเป็นชาติตะวันตกชาติแรกที่เข้ามาติดต่อกับอยุธยาในช่วงต้นศตวรรษที่ 16 และมีความสัมพันธ์ที่ยาวนานและลึกซึ้งถึงกลุ่มหนึ่ง สิ่งที่ชาวโปรตุเกสนำมาให้สยามคือ เทคโนโลยีทางการทหารที่ก้าวหน้าของยุโรป โดยเฉพาะอย่างยิ่งปืนไฟและการสร้างป้อมปราการ ทหารโปรตุเกสถูกจ้างเข้ามาเป็นทหารปืนใหญ่ และครูฝึกการใช้อาวุธปืนให้แก่กองทัพสยาม ซึ่งช่วยเพิ่มอำนาจการยิงและยกระดับการทำสงครามของอยุธยาให้ทันสมัยขึ้น ชุมชนโปรตุเกสได้ตั้งถิ่นฐานอย่างมั่นคงที่บ้านโปรตุเกส ริมแม่น้ำเจ้าพระยา และได้รับอนุญาตให้เผยแพร่ศาสนาคริสต์ การมีทหารรับจ้างโปรตุเกสจึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้สยามรักษาเอกราช และเพิ่มอำนาจทางการทหารในภูมิภาค ในช่วงปลายศตวรรษที่ 16 ถึงต้นศตวรรษที่ 17 ทหารญี่ปุ่นหรือซามูไร ที่อพยพหนีความวุ่นวายจากญี่ปุ่น กลายเป็นกองกำลังรับจ้างที่มีชื่อเสียงและเชื่อถือได้ที่สุดในราชสำนักอยุธยา ชาวญี่ปุ่นมีชื่อเสียงด้านความกล้าหาญและวินัยในการรบ ทำให้พวกเขาถูกจัดตั้งเป็นกองอาสาญี่ปุ่น กองอาสาญี่ปุ่นมีบทบาทสำคัญในการคุ้มกันองค์กษัตริย์ และถูกใช้เป็นกำลังหลักในการจัดการความขัดแย้งในราชสำนัก ยามาดะนางามาสะ คือบุคคลที่โด่งดังที่สุด เขาเป็นซามูไรที่ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งอกย่าเสนาภิมุข หรือแม่ทัพใหญ่ และต่อมาเป็นเจ้าเมืองนครศรีธรรมราช เขาใช้กำลังทหารญี่ปุ่นในการกำจัดศัตรูทางการเมือง และปกป้องสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ทำให้เขาเป็นผู้มีอำนาจทางการเมืองสูงสุดคนหนึ่งในสยาม บทบาทของทหารญี่ปุ่น จบลงอย่างรวดเร็วหลังจากการกวาดล้างและเสียชีวิตของยามาดะนางามาสะ และการที่ญี่ปุ่นออกนโยบายปิดประเทศทำให้การติดต่อและการเข้ามาของชาวญี่ปุ่นถูกตัดขาด แม้ว่าเปอร์เซียอาจไม่ได้มีชื่อเสียงด้านกองกำลังทหารเท่าญี่ปุ่นและโปรตุเกส แต่ชาวเปอร์เซียมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในด้านการคลังและการทูต ซึ่งเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของอำนาจ ชาวเปอร์เซียจำนวนมากเข้ามาเป็นขุนนางและเจ้ากรรมในหน่วยงานสำคัญ เช่น กรมท่า และพระคลังสินค้า ซึ่งควบคุมการค้ากับต่างประเทศทั้งหมด ทำให้พวกเขามีอำนาจในการจัดการรายได้หลักของอาณาจักร พวกเขามีความรู้ด้านภาษาตะวันออกกลางและอินเดีย จึงเป็นทูตที่สำคัญในการเจรจาการค้ากับประเทศเหล่านั้น ตระกูลขุนนางเปอร์เซียเช่น ตระกูลเชคอามัด ได้สร้างอิทธิพลอย่างมั่นคงในราชสำนักมายาวนานหลายร้อยปี โดยใช้อำนาจทางการเงินและตำแหน่งทางการเมืองในการขับเคลื่อน กองกำลังทหารรับจ้างในอยุธยา เป็นเครื่องมือที่ทรงประสิทธิภาพ แต่ก็เป็นดาบสองคม พวกเขาทำให้สยามมีความแข็งแกร่งทางการทหาร ได้รับเทคโนโลยีใหม่ และสามารถถ่วงดุลอำนาจระหว่างกลุ่มขุนนางท้องถิ่นได้ การที่ทหารต่างชาติได้รับอำนาจมากเกินไป เช่น กรณีของยามาดะนางามาสะ และกลุ่มชาวเปอร์เซียบางตระกูล ก็อาจนำไปสู่วิกฤตการณ์ทางการเมือง และการแทรกแซงกิจการภายในได้เช่นกันนะครับ ประวัติศาสตร์ของอยุธยา จึงเป็นบทเรียนที่สำคัญเกี่ยวกับการบริหารจัดการความหลากหลาย และการใช้ประโยชน์จากความเป็นสากลในการเสริมสร้างอำนาจของรัฐชาติในยุคโบราณสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับแง่คิดดีๆ และเห็นถึงบทบาทอันน่าทึ่งของทหารต่างชาติในอดีตนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ